ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่ฟ้า congratulations กับคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงนะคะ ขอให้พี่ฟ้าปังๆ ยิ่งกว่านี้ go inter ไปหลาย ๆ ประเทศ อยากให้ทั่วโลกเลย ได้รู้จักว่า EngfaWaraha เขาเป๊ะแค่ไหนนะคะ ก็อยากบอกว่าภูมิใจในตัวพี่ฟ้ามาก อยากให้พี่ฟ้าดูแลสุขภาพเยอะๆ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ไปนานๆนะคะ พี่ฟ้าเป็น role model สำหรับใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วไม่ใช่แค่กับน้องๆ Miss Grand แต่เป็น role model สำหรับคนที่สู้ชีวิตทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าคนทั่วไปนะคะ ก็ I love you so much and yeah, I'm proud of you.
Hello everyone. Hello อิงฟ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีอิงฟ้าด้วย Congratulations on the Reborn Hong Kong concert. You are amazing. You are so beautiful. You are the great person. I will always support you. I love you. I'm proud of you.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นคอนเสิร์ตของพี่ฟ้านะคะ อิงฟ้า Reborn Live in Hong Kong นะคะ ก็อยากจะอวยพรนะคะ ให้เพื่อนมีความสุขมากๆ ในวันที่เพื่อนโชว์ในวันนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนภูมิใจในตัวอิงฟ้ามากๆนะคะ รวมถึงเพื่อนคนนี้ก็ภูมิใจในตัวคุณมากๆเหมือนกันนะคะ I'm so proud of you อิงฟ้า I love you so much.
My baby sister Engfa, I know you can do it very well as you always have talented and you like to entertain a lot of the people. Oh, I hope your fans love your concert and enjoy the moment together. Love you.
No, I don't want to cry.